หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา อย่ามัวตกใจนะคะ รปภแบบเราต้องรู้ว่าต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจากตั้งกรวยบริเวณที่เกิดเหตุก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ สอง เลือกจุดยืนที่ปลอดภัย ไม่ขวางทางรถนะคะ สาม รีบแจ้งเหตุค่ะ ติดต่อหน่วยงานแพทย์หรือกู้ชีพ ข้อสุดท้ายคือการสื่อสารที่ชัดเจนค่ะ ส่งสัญญาณมือ นกหวีด หรือวิทยุ จำไว้นะคะ ยิ่งชัดเจน ยิ่งช่วยคนได้ไว ถ้าหายใจไม่ออก ให้ปั๊มหัวใจช่วยก่อนเลยค่ะ ถ้ามีเลือดออกเยอะ กดแผลไว้ให้แน่น ถ้ามีคนเจ็บ บ่นว่าเจ็บหน้าอก หรือมึนศีรษะ อย่าให้กินน้ำ หรือน้ำดื่มเด็ดขาดนะคะ และสุดท้ายช่วยด้วยหัวใจ แต่ต้องไม่ทำให้แย่ลงกว่าเดิมนะคะ จำไว้สี่ข้อง่ายๆค่ะ ก็ช่วยชีวิตคนได้แล้ว ตั้งกรวย ยืนปลอดภัย แจ้งเหตุ และปฐมพยาบาลค่ะ ทุกวินาทีมีค่า เพราะเรา Rick Protection ดูแลทุกความปลอดภัย